สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการทำเสื้อนะคะ เป็นเสื้อที่จากในรูปนะ มันเป็นเสื้อที่คอติดมากเลยค่ะ แล้วทีนี้เขาก็ อยากจะทำให้มันคอเอาลงค่ะ ไม่ให้มันติดคอมากเกินไปนะคะ ตัวนี้เราก็จะเอาลงอยู่ที่ประมาณ คือกะจากคอเขานะคะ ว่าเอาลงอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็วัดนะคะ ว่าลงประมาณนิ้วครึ่งเราก็ติ๊กจากจากคอเขาว่าเออว่าลงประมาณนี้นะการที่เราจะเอาลงได้เนี่ย ตรงคอตรงนี้จะอยู่ที่เดิมค่ะ ตรงไหล่เนี่ยนะจะอยู่ที่เดิมค่ะ เพียงแต่เอาตรงตรงข้างล่างเนี่ยมันลงเอาคอลึกลงเฉยๆนะคะ ส่วนซิปเซิร์ฟอะไรเราก็ยังใช้อันเดิมอยู่นะคะ เนี่ยยังใช้เส้นเดิมอยู่นะ ไม่ได้ไปทำอะไรนะ เพียงแต่เราตรงเนี้ยเราเอาอยู่ที่เดิม แต่ตรงเนี้ยเราคว้านลงค่ะ อ่ะเรามาดูวิธีทำเลยนะคะ อ่ะอันดับแรกก็คือเสื้อตัวเนี้ยคือเขาไม่อยากมีฟองน้ำเพราะอย่างที่บอกที่เห็นจากในรูปเนาะมันเป็นแบบมันเป็นคอตื้อๆเตอะๆเกินไปอ่ะยิ่งคอที่มันติดๆน่ะไม่พอมีฟองน้ำมันยิ่งทำให้เรายิ่งไม่มีคอหนักเข้าไปใหญ่เลยอ่ะเราก็จะเลาะฟองน้ำออกก่อนนะคะ เราออกอย่างนี้เลย นี่จ้าพอออกแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้เราก็จะมาดูขั้นตอนกันนะคะอ่ะเรากลับด้านในมาค่ะ กลับด้านในออกมานะ อะไรที่ทำคอเนี่ยเราต้องจับสันทบมันให้เป็น ให้เป็นสันทบกลางหน้าก่อนค่ะแล้วก็ใช้เข็มหมุดกัดนะคะ ใช้เข็มหมุดกัดนะกัดคอเส้นตรงไหล่เนี่ยให้ตรงกันก่อน เพราะเราจะคว้านคอหน้ามันลงค่ะโดยที่คอหลังละถึงเราจะไม่คว้านลงแต่เราก็ต้องจับมันให้นะ ให้ให้ให้ตรงกันก่อนนะเพื่อให้เวลาเราคว้านคอหน้าน่ะมันจะได้มองดูไม่ ไม่ จะได้มองดูไม่บิดไม่เบี้ยวค่ะนี่หลังจากนั้นเราก็จับเส้นสองเส้นเนี่ยค่ะให้มันตรงกันนะจับใช้เข็มหมุดจับก่อน ใช้เข็มหมุดจับก่อนนะ อ้าวทีนี้เราก็จะคว้านคอกันค่ะ อ่ารู้สึกว่าตรงนี้ ตรงนี้รู้สึกว่ามันไอ้นี่ไปเดี๋ยวอ้อยจะเอาลงสักเอาเข้าสักประมาณหนึ่งกระเบียดละกันตรงไหล่เนี่ยเราก็ดูความเหมาะสมนะคะว่าถ้าเราใช้เส้นเดิมเนี่ยมันจะทำให้เราทำยากเพราะฉะนั้นเราจะคว้านกินสักประมาณครึ่งนิ้วละกันนะตรงไหล่เนี่ยตรงตรงที่ว่าอ้อยบอกว่าเอาจุดเดิมเนี่ย อ้อยจะเอาเข้าประมาณหนึ่งกระเบียดนะคะเพื่อให้มันมองดู balance กับเส้นข้างล่างที่เราจะเอาลงนิ้วครึ่งเนี่ยนะอ่ะเราเอาลงนิ้วครึ่งค่ะเราวัดจากเส้นกลางเนี่ยนะคะวัดลงค่ะ นิ้วครึ่งนะคะ นี่วัดลงอย่างนี้ เราก็ขีดมัน หลังจากนั้นตรงนี้เราก็ติ๊กไว้ว่าเราเอาเข้าประมาณหนึ่งกระเบียดนะคะ เราก็ติ๊กไว้นะคะหลังจากนั้นเราก็ใช้ใช้มือวาดนะคะ นี่ใช้มือวาดนะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้ให้มันเป็นออกคอกลมนะคะ การวาดของเราเนี่ยก็อาจจะใช้ไม้บรรทงไม้บรรทัดที่เป็นไม้บรรทัดไม้นกแก้วก็ได้แล้วแต่เราเลยค่ะ หลังจากนั้นตรงตรงหลังจากนั้นเราก็วาดเรียวหายมาตรงด้านด้านคอหลังเลยค่ะ แต่ไม่ต้องถึงซิปนะ เราจะได้ไม่ต้องทำซิปใหม่นะคะ อ้าว หลังจากนั้นเราก็เจียนมันออกค่ะ เจียนมันออกโดยที่ให้เหลือประมาณหนึ่งกระเบียดนะ ให้เหลือประมาณหนึ่งกระเบียด เจียนทั้ง เจียนทั้งตัวนอกและสาบเลย เจียนไปเลยค่ะ นี่นะคะ อ้อยจะเจียนเลยนะ หนึ่งกระเบียดเป็นเกณฑ์ค่ะ โดยที่เราจะใช้สาบอันเดิมเขานี่แหละเนี่ยที่มีอยู่นี่นะคะ นี่ค่ะ เจียนไปหนึ่งกระเบียดนะ สาบข้างล่างเราเหลือไว้นิดหนึ่งเอาไว้ทำเราจะได้ไม่ต้องไปหาสาบใหม่นะ นี่ค่ะ เจียนไปเลยหนึ่งกระเบียดนะคะ อ่า ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะทำยาก ตรงนี้มันจะทำยากเพราะมันติดมันนิดเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องเลาะทีละชิ้นค่ะ แล้วเราก็ค่อยเจียนมันนะคะ อ่าเลาะออกนะ ก่อนจะเลาะเราก็ต้องกลัวว่าคอมันจะไม่ตรงกัน เราก็เอาติ๊กมันไว้เงี้ยค่ะ หรือไม่ก็กิ้งก็ได้นะ แต่ว่าติ๊กมันออกมานี่นะคะ ว่าเออมันเข้าอยู่ติ๊กประมาณนี้นะ นี่ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยเข็มหมุดมันค่ะ แล้วก็เลาะเลาะทีละชิ้นค่ะ ตรงคอหลังเนี่ย เพราะว่ามันอย่างที่บอกว่าตะเข็บมันมันน้อยไง ตะเข็บมันน้อยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องเลาะทีละชิ้นค่ะ แล้วก็ค่อยเจียนมันออกนะคะ อ่ะทีนี้อันดับแรกเราต้องเลาะอันนี้ออกก่อน ตรงสาบเนี่ย ตรงตรงสาบที่ว่าเขาสอยติดไว้เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยมาสอยติดใหม่นะคะ เพราะเราต้องกลับสาบมัน อ่านี่เลาะออกมา แบบนี้เลย นี่ค่ะ เปิดออกมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้สาบอันนี้แหละเย็บกลับมันไปอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ เนี่ยล็อกเปิดออกไปก่อน มันจะได้ไม่เกะกะเรานะ เราค่อยมาเนาติดมันใหม่ ไม่ต้องนี่ เปิดไปเลย มันจะได้ทำง่ายๆนะคะ อ่า หลังจากนั้นตรงนี้อย่างที่บอกอะตรงเนี้ยตะเข็บที่เราไอ้นี่ไว้อะเอาเราค่อยๆเลาะทีละชิ้นค่ะ เราเลาะที่ว่าเขากดพลิกตะเข็บไว้ก่อน เลาะออกมา เลาะออกมานะ เลาะออกมาที่เขาพลิกกดตะเข็บ ที่ล้มตะเข็บด้านคอหลังไว้ก่อนอ่ะอ่ะเราเลาะมันออกมา เลาะออกมามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้มันก็จะหลุดออก หลังจากนั้นเราก็มาเลาะไอ้ได้ที่เขาเย็บเนี่ยทีละชิ้นเนี่ยค่ะ นี่ค่ะเลาะเอาเท่าที่ได้นะตรงนี้ก็คือตรงที่หลบคอเนี่ยเราต้องเลาะเกือบหมดเลยนะเพราะว่า ไม่งั้นเราจะเราจะเข้าตีนผีมันยากค่ะ นี่ก็เลาะมา ให้เกือบถึงเนี่ยแหละนะ เท่าที่ได้ค่ะ ให้ที่เราขีดเรียวมันอะมันหายมาที่ตรงนี้ค่ะ อ่าตรงนี้มันมองดูเป็นนี่เราก็เจียนให้มันได้หนึ่งหนึ่งกระเบียดนะคะตามเส้นชอล์กของเราที่ติ๊กไว้อะอ่ะเจียนไป มันก็เท่ากับว่าตรงเส้นเส้นเดิมของเก่าเลยเพราะว่าเราเข้าหนึ่งกระเบียดไง อ่ะเราก็เจียนในตรงเส้นจริงเลยเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเย็บเราก็เย็บหนึ่งกระเบียดข้างในที่เราเก็บเข้าไปนะ นี่แบบนี้เลยค่ะ นี่ก็จะได้แล้วค่ะแบบนี้เราก็จะจับมันนะคะก็จับไปเส้นเดิม เราก็ดูว่าอะไหล่ตรงนี้รู้สึกว่าพอเราทำคอให้มันกว้างอะไหล่ตรงเนี้ยมันอาจจะมันอาจจะบานเราก็เก็บกินไหล่ได้นิดหนึ่งนะคะ เก็บไม่ต้องถึงหนึ่งกระเบียดนะเก็บแค่นิดเดียวค่ะพอให้มันมองดูแบบคอมันจะได้ไม่อ้านะ เนี่ยนะคะเดี๋ยวอ้อยเย็บให้ดูนะ เย็บกินหน่อยหนึ่ง นิดเดียว เพื่อให้คอมันมองดูกระชับนั่นเอง อะไรที่เราเก็บคอเข้าไอ้คอให้กว้างขึ้นเนี่ย มันจะบานออกไงเพราะฉะนั้นเราต้องกินมันเพราะว่าเราไม่ได้เก็บที่ pattern มันไง เพราะโดยปกติอะ pattern อะระหว่างคอคอคอแคบกับคอลึกอะคอลึกมันจะเก็บมากกว่าไงตรงปิดเก็บคอนะ นี่ค่ะเราก็เก็บกินอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะเนี่ยเก็บกินมันมองดูแบบว่าให้คอมันแบบกระชับกระชับหน่อย ไม่ไม่ไม่อ้านะคะอ่ะทีนี้หลังจากนั้นอ้อยก็จะเลาะอีกแถบนึงนะคะ เลาะอีกแถบหนึ่ง แล้วเราก็มาจับเย็บ หนึ่งกระเบียดเป็นเกณฑ์ไปเลย แล้วเราก็เย็บไหล่สองข้างทำเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะก็จะเย็บเนี่ยสองข้างทำเหมือนกันนะเนี่ยแบบนี้ค่ะอ่ะเมื่อเราได้แล้วเราก็เลาะเส้นเส้นเดิมมันออก มันจะได้แบออกมานะคะ อ้าวเมื่อเราทำไหล่สองข้างเนี่ยเราเลาะออกแล้วนะคะเราก็จะมากลับสาบค่ะก็เอาสาบอันเดิมเนี่ยแหละนะคะเนี่ยวางลงไปเลยจับเส้นไหล่ให้ตรงกันค่ะ จับเส้นไหล่ให้ตรงกันค่ะ อ่ะถ้าเกิดว่าสาบเนี่ยมันมองดูเมื่อกี้เรากินมันไปใช่ไหมเออสาบเราก็ต้องกินเหมือนกันนะ กินนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ มันจะได้เท่าๆกันนะ เราก็เย็บย้ำมันไปด้วยเลยอ่ะหน่อยนึง ถ้ามองดูตรงนี้มันมองดูเยอะเกินไปเราก็ตัดให้มันเหลือประมาณครึ่ง ประมาณหนึ่งกระเบียดก็พอค่ะไม่ต้องมีเยอะนะเพราะว่าไม่มีความจำเป็นค่ะมันจะทำให้หนาเปล่าๆนี่นะสองข้างทำเหมือนกันค่ะสามนะคะ นี่ค่ะหลังจากนั้นเราก็นี่ตรงนี้อย่างที่บอกอะเราเลาะไอ้ตรงที่เย็บกดให้ดีนะคะเราก็จับเส้นไหล่เนี่ยค่ะ จับเส้นไหล่เนี่ยนะ ให้ตรงกันแล้วเราก็เย็บตีนผีเป็นเกณฑ์เลยค่ะโดยใช้ด้านด้านตัวเสื้อเป็นเกณฑ์นะ โดยใช้ด้านตัวเสื้อเป็นเกณฑ์เนี่ย เนี่ยเวลาเราจับเราก็จับมันเนี่ยจับไม่ต้องไปดึงไปล้างเลยนะคะ ค่อยๆจับไป จับกัดไว้ค่ะกับ สาบกับตัวเนี่ยให้ตรงกันแล้วเราก็เย็บตีนผีเป็นเกณฑ์เลยค่ะ ถ้าเกิดใครที่ทำคอกว้างมากๆอาจจะเดินได้เขาเรียกว่าเดินได้การการยืดก็มีนะแต่นี้ไม่ต้องค่ะมันไม่ได้กว้างมากนะ อ่ะเราจะเย็บค่ะเย็บเส้นเดิมเลยนะคะจากคอเส้นเดิมหลังเนี่ยแล้วก็วนมาหนึ่งกระเบียดเป็นเกณฑ์ค่ะ อ่ะเมื่อเราได้แบบนี้นะคะเราเย็บตีนผีมาเนี่ยแบบนี้นะคะ เนี่ยเราเย็บมาอย่างนี้หลังจากนั้นอะไรที่มันเป็นคอกลมเนี่ยที่เราต้องรีดหลบมันลงไปเนี่ยเราต้องขีบมันค่ะก็ขีบรอบคอเลยนะคะอ่ะก็เริ่มจากคอหลังที่เราที่เราขีบไว้บ้างแล้วเนี่ยที่เขามีขีบอยู่บ้างแล้วเนี่ยเราก็ขีบต่อมาค่ะยิ่งตรงไหล่นี่ต้องขีบให้สุดเลยนะคะเพราะว่ามันมันจะฝืนถ้าเราขีบไม่สุดอ่ะขีบไป ขีบห่างอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนนะคะ ขีบแต่เฉียงเฉียงนิดๆก็ได้หรือจะตรงๆก็ได้แล้วแต่เนี่ย ทำได้เลย ขีบมาแต่ไม่ต้องให้เกินนะคะ อย่าให้เกินเส้นที่เราเย็บนะเดี๋ยวมันขาด ขีบไป อย่างที่บอกว่าช่วงไหล่นี้ต้องขีบให้สุดเลย ตรงช่วงนี้ไม่ต้องขีดสุดก็ได้ตรงพวกเดี๋ยวตรงเนี้ยเพราะว่าสุดมากเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันขาด อ่าหลังจากนั้นแล้วก็เขาเรียกว่าการหลบสาบหลบพลิกอะล้มตะเข็บนะก็ล้มมาค่ะจากของเดิมเนี่ยต่อต่อเท่าที่ได้ นี่มา ล้มมาทางด้านสามนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่หลังจากนี้เราก็ไปรีดมัน ไปรีดมันลงนะคะเดี๋ยวไปรีดให้ดูนะ ก็เดี๋ยวมาดูตอนที่อ้อยรีดเสร็จแล้วนะคะตรงนี้อ้าวเรามาดูขั้นตอนสุดท้ายกันนะคะนี่หลังจากที่อ้อยกลับแล้วนะก็อย่างที่ให้ดูนะคะว่าหลังจากที่เราเย็บกดเขาเรียกว่ากดล้มตะเข็บแบบนี้นะคะ ล้มตะเข็บแบบนี้นะ ก็เราก็ไปรีดค่ะเมื่อรีดคอ มันก็จะได้ออกมาเป็นทรงแบบนี้นะคะก็รีดให้เรียบร้อยนะคะเป็นแบบนี้ แล้วตอนแรกอ้อยบอกว่าจะจะจะโค้งสาบให้มันเท่ากันหรืออะไรอะแต่สุดท้ายก็คือไม่เอาแล้วนะ เอาตามนี้แหละตามของเดิมเขานี่แหละเพราะว่า เราอย่าไปทำเหมือนเขามากเลย นี่นะคะให้ดูข้างในนะคะ ก็อ้อยก็สอยก้างปลาแบบนี้ติดไปเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ สอยก้างปลาไปอย่างนี้นะรอบคอนะคะ นี่รอบคอแบบนี้ค่ะคืออันนี้มันน้อยก็ปล่อยมันไปนะเอาแค่นี้ค่ะคือตรงนี้ถ้าเราโค้งน้อยแล้วมันมองดูไม่ไม่แข็งแรงไงอ้อยก็เลยเอาเท่าเดิมเลยตรงนี้น้อยที่เราถูกกินลงไปแล้วก็เอาเท่านี้ค่ะก็เป็นแบบนี้ อ่ะก็จะมีรูปให้ดูขึ้นให้ดูนะคะว่า เป็นอย่างไรหลังจากที่แก้แล้วก็ดีขึ้นค่ะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ไม่ติดคอเนาะ อันนี้ก็คือเสื้อนี้ตัวนี้อย่างที่บอกว่าเขาซื้อมาจาก ซื้อมาที่ดิโอสยามนะคะพันแปดตัวเนี้ย ก็มาใส่คู่กับผ้าถุงที่อ้อยลงให้ดูค่ะ ตัวนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะผ้าถุงอ่ะก็คือใส่แบบนี้ค่ะ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะก็ถ้าใครคอติดหรือมันคอมันตื้นเกินไปใส่แล้วติดลูกกระเดือกอ่ะแล้วทีนี้เราก็มาแก้อย่างนี้ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเขามีสาบพอเราก็ใช้สาบเท่าที่เหลือนะคะ แต่ถ้ามันไม่พอเราต้องใช้สาบอันใหม่นะคะ โค้งก็คือใช้ใช้คอใหม่ที่เราวาดเนี่ย ก็คือก๊อปออกมาแล้วก็ทำเป็นสาบต่างหากได้ค่ะสอบก็คือใช้ผ้าอันอื่นไปนะคะ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ